อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมทำเอ่อมุ้งจีบนะเรียกมุ้งจีบป่ะ
ครับผมใช่ครับ
จีบนานไหม
ก็สักพักครับ ถ้าจีบแป๊บเดียวนี่คงคงไม่เสร็จง่ายนะ
จีบจนสำเร็จอ่ะ
เออเออ
เออ อ่าโอเคอ่ะนี่เป็นมุ้งจีบอันนี้ทำไมถึงเลือกว่าแนะนำว่าควรจะทำเป็นมุ้งจีบอ่ะ
สักพัก ชุดนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าผมว่าที่ผมแนะนำแล้วว่าควรจะที่จะเป็นแบบพับเก็บได้นะฮะเพราะว่าตรงนี้เวลามันพับเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าไม่มีมุ้งลวดปกติถ้าบ้านโดยทั่วไปนะบานแบบนี้มุ้งก็ต้องอย่างนี้นะครับหรือเปิดข้างอย่างนี้เป็นบานเป็นแผ่นนะ
อืม อืม เออ อืม กินพื้นที่
นะ ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่อย่างนี้มันดูดูพิเศษดูเฮ้ย
เออ
มุ้งไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
เออ เหมือนไม่มีแต่ว่ามี
ใช่ไหมครับ
เออ
ไม่มีอันนี้ไม่มี
แล้วเนี่ยพูดถึงนะผมจะบอกว่า
มันไม่มี
คือผมจะบอกว่า
ครับ
ตัวลูกเลื่อนเขาดีมากนะมันไม่สะดุดเลยนะเออมันลื่นปืนลื่นปืนจริงๆนะ
ครับผม
เออแล้วก็พอเขาไปแบบเนี้ย ล็อกเลย
แน่นแน่นใช่ครับเหมือนแม่
แน่น
เป็น
เหล็กอยู่ตรงนี้ครับมีแม่เหล็กอยู่ซ้ายขวาอยู่สองสองตัว
เออ
แม่เหล็กเป็นเส้นยาว
เออ คือถ้าหากว่ามีพื้นที่ที่เหมาะที่จะทำเป็นมุ้งจีบนะฮะ แนะนำว่าทำมุ้งจีบดีกว่า
ครับผมขอบคุณครับ
นะ อืม
ไปแล้วก็มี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 อย่างอื่นด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
ครับแล้วก็ต้อง เดี๋ยว มีอย่างอื่นด้วยตรงตรงตรงไหนนะ
อ่าครับก่อนก็ได้ อ่ามาห้องนี้อ่าแล้วห้องนี้ทำไมไม่ไม่ทำเป็นมุ้งจีบอ่ะทำไมแนะนำเป็นแบบเลื่อนอ่ะ
ครับ ห้องนี้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าถ้าเป็นมุ้งจีบเนี่ยมุ้งจีบเนี่ยมันใช้พื้นที่เยอะหน่อยมันจะเกะกะเหล็กดัด
อ๋อ
อ่าไม่งั้นไม่งั้นก็ต้องติดให้ล้นบ้านลูกค้ามันเท่านี้ มันก็จะดูไม่สวยครับอันนี้ผมล้นให้นิดเดียวไม่งั้นต้องล้นเท่านี้ถ้ามีมุ้งจีบก็เลยเอาเอามุ้งเนี่ยมุ้งเลื่อนนี่แหละ
เออ เออ
นะมุ้งเลื่อนนี่แหละครับอ่า
อ๋อ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าเวลาจะติดมุ้งเนี่ยคือจะติดตามใจชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะตามใจไม่ได้นะต้องฟังช่างด้วยถูกป่ะ
ต้องฟังช่างด้วย
เออเพราะว่ามันคือช่างเขาก็อยากติดให้มันดีที่สุดอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม ก็ก็พี่ก๊อฟบอกว่าเอาที่ช่างแนะนำผมก็เลยจัดเหมือนบ้านผมเลยนะครับนะแต่ลูกค้าบางบางที่ก็เขาก็อยากได้จากที่เขาอยากได้
เออ เออ เออ
ล้นไม่เป็นไรแต่เขาอยากได้แบบนั้น
โอ
บางทีเอามุ้งจีบมาใส่นี้ก็ได้นะฮะใส่ได้เหมือนกันมุ้งจีบนะฮะแต่มันก็จะล้นลงไปอีก
้ เออ อืม
step นึง
อ่า
ครับผมส่วนเหล็กดัดนี้ก็ ผมก็จัดให้ออกแบบเองโดยผมเลย
สุดยอด
นะฮะก็พี่ก็บอกจัดเลยตามที่ช่างอยากใส่เลยนะฮะมีตรงนี้ก็พิเศษพี่
เอออันนี้ ปลอดภัยปลอดภัย
พิเศษเนี่ยเอาไว้หนีเมียไปเที่ยวที่อย่างนี้
เฮ้ย
ไอ้เจ้า
อย่าอย่าพูดสิ อย่าพูดเดี๋ยวเมียดู
เอาเลยเฮ้ย
พี่ภาษาเออหลงดีใจว่าเอาไว้มีที่หนีเมียแล้ว
แสดงว่าที่นี้ต้องตัดออกเนาะ
เออ
ต้องตัดออกต้องต้องตัดออก
มันมันถึงตัดออกคือตัดทิ้งนะ
เอาตัดเอาเลย
ไม่ใช่ตัดออกอากาศนะ
เอาเลย
เออนี่ดีนี่ดี
ดีไหมพี่ดีไหม
คือมันก็ยังออกไป service ได้
เออ
เอออันนี้ชอบเลย
เอาเอาแบบมันมีแอร์มันมีแอร์อยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็มีหลังคารั่วอะไรรั่วก็ก็ออกไปได้หรือ
ใช่ ไม่ไม่งั้นออกไม่ได้
หรือมันแบบซวยจริงๆนะพี่นะ
เออ
ไฟไหม้ลงข้างล่างตรงบันไดไม่ได้เลยไฟไหม้อยู่ชั้นล่าง
ก็ยังออกได้
พี่ปีนไปชั้นสามโดดก็ได้นะพี่ตรงนี้หญ้านุ่ม
ไม่ต้องโดดไม่ต้อง
เอาละ
เอาแค่ชั้นนี้พอ
เอาละ
เอออันนี้ก็ยังโอเคอยู่
เออ ในพี่ก็เปิดนี่ออกนะ
คือจะบอกว่าคือใช้ประโยชน์ได้ครบเลยถูกไหม
ครับใช่เลยครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ
ในเรื่องของการออกไปใช้เรื่องการโซวงโซวิตอะไรด้วย
อืม ใช่ครับผมก็เอากุญแจตรงมาล็อกดีๆไว้
เออดี
เก็บไว้ได้ดีด้วยเหรอตรงนี้
เออ แสดงว่าของคุณนี่คือไม่ใช่ว่าแบบว่าเรียกมาติดอย่างเดียวนะ
ครับ
คุณมีไอดงไอเดียเออ
มีครับมีมีมีบางบางคนลูกค้าบางท่านก็ชอบไอเดียผม
อ่า
ลูกค้าบางท่านก็เขาเรียกว่า บางบางคนจบแบบเรียนจบมาแบบในเรื่องของการออกแบบ
อ่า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 เป็นจริงเป็นจังอ่ะ
อ่าจริงจังจบออกแบบมาเขาก็ออกแบบเป็นของเขาเองของลูกค้าเองผมก็
เออ เราก็ทำให้
มีหน้าที่ทำให้
แล้วแต่เขาแต่ถ้าหากว่าใครถามไอเดียเราเราก็จะทำเหมือนเป็นบ้านของเรา
อ่าแล้วแต่เขาใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ผมคิดว่าบ้านผมเลยนะเนี่ยผมเกือบจะนอนอยู่ที่นี่แล้วตอนวันมาวัดอ่ะ
ดีนะที่ผมเอากุญแจเก็บไปแล้วนะครับ
นั่นไงผมเลยเข้าไม่ได้
อะไรไปดูห้องอื่นบ้างดูห้องอื่นบ้าง
อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ด้วยนะ
อ่า อ่ามาห้องนี้ห้องนี้เนี่ยเราไม่ติดเหล็กดัด
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าคุยกันแล้วปรึกษากันว่ามันอยู่หน้าบ้าน
ครับ คุยกันเลย ครับ
ยังไงมันก็ปลอดภัยแหละเนาะเพราะว่าอย่างน้อยก็เพื่อนบ้านก็ช่วยดู
ใช่ใช่ใช่
มีรถวิ่งตลอดแล้วก็มีรปภ
คือโดยปกติเนี่ย เจ้าของบ้านที่ผมเคยทำมาไม่ค่อยชอบเลยนะเลย
เออใช่
จำเป็นจริงๆเอาห้องที่มันมีตู้เซฟห้องที่เรานอนอะไรเงี้ยก็ใส่ไปแล้วก็ใส่ ช่อง service ไปเพื่อเราที่จะได้ออกสะดวกสบายในในยามวิกาลในยามที่มันก็เรียกว่าฉุกเฉิน
เออ มันมันมันคือมันทำให้มันโปร่งกว่าเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับในโซนนี้มันก็คือโซนหน้าบ้านก็คือโดยสัญชาตญาณของ ขโมยเนี่ยนะครับไปศึกษาข้อมูลมาแล้วเป็นช่างเหล็กดัดครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปศึกษาข้อมูลคือเพื่อ
อ่าเป็นช่างเหล็กดัดครับก็เลยต้องไปศึก
เพื่อเกี่ยวกับอาชีพ
ใช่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 
เอออาชีพเหล็กดัดนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ โอเค
ผมศึกษาแล้วผมว่าเออเปลี่ยนอาชีพก็น่าจะดีนะ
โอ้ยไม่ดี
รวยเร็วนะ
ไม่ดี ไม่ดีพูดเล่น
นะครับ นะครับ
เอออ่ะอันนี้ก็เลยแนะนำเป็นแค่เป็นมุ้งลวดแบบบานเลื่อน
ใช่บางเรื่องอ่าบางเรื่อง บางเรื่องมันก็จะมีข้อดีของเขานะ
ครับ
ตรงที่แบบเวลา เขาจะล้างเนี่ยเขาก็จะสะดวกสบายในการ เอาออกไปล้างง่ายๆอ่าออกไปล้างได้ง่ายครับผมออกไปล้างได้ง่าย
อ๋อ เพราะเพราะว่าบางคนอ่ะมีผมว่าตอนนี้ที่ที่ดูอยู่มีสงสัย
ครับ
ทำไมเป็นแบบเป็นบานเดียว
อ่ะมันก็อ่าบานเดียวเนาะ
เออ
ก็คือถ้ามันสองบานเนี่ยมันก็จะแบบเปลืองพื้นที่เปล่าๆนะครับบานเดียวมันก็ใช้งานได้สองข้าง
เออ เออ
ตอนนี้ถ้าเราเปิดบานนั้นก็ใช้ฝั่งนั้น
เออ
แต่ถ้าเราอยากเปิดข้างนี้
ครับ
เราก็ลากมาฝั่งนี้ได้เลย
ก็สลับมา
ใช่สลับมา
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับนี่ก็
เออ
บานเดียวได้เลย ได้สองข้างเลยครับในในช่องเดียวไม่จำเป็นต้องมีสองอันให้มันเกะกะ
แล้วก็ มันไม่กลัวลูกตาด้วยนะเพราะว่าพอเอานี้ปุ๊บมันก็โล่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าเออเห็นเป็นมุ้งลวดทั้งหมดทั้งบานอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออเออเออนี่ก็ดีนี่ก็ดีไอเดียก็ดีนะเนี่ยผมชอบนะ
ครับผมนี่คือนุกก็ด้วยนะครับใส่เรียบร้อย
อ่าด้านนี้ด้วยนะฮะก็เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ
เออ เฮ้ยแต่ผมชอบงานงานคุณมากนะคือมัน
ครับ
มันเป็นมุ้งลวดที่มันดูเขาเรียกเนี่ยแน่นหนา เออ
อ่า
เออแน่นหนาจริงนะคือผมเคยติดเมื่อสมัยก่อนอ่ะ บ้านหลังอื่นนะมันจะแบบก้องแก้งก้องแก้งเป็นเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อเวลาเลื่อนใช่ไหมครับ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เหมือนล้อมันหลวมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวกับการเลือกล้อมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคุณภาพ
ตัวสไลด์อะเนาะ
ใช่
เออนี้ดูแน่นหนาดีเออแล้วทำไมบานนู้น ถึงใช้เป็นมุ้งจีบ
ถ้าไม่ใช่มุ้งจีบเนี่ยมันจะต้องเป็นมุ้งมันเปิด
เออ อ่า
อ่า เพราะว่ามันมันไม่ได้เลื่อนแล้วเพราะว่าประตูเนี่ยเป็นเป็นประตูอ่าบาน ผลักออกไปกระทุ้งออกไปครับ
ครับ คือหลักๆเลยถ้าหากว่าบางพื้นที่อ่ะมันไม่เหมาะที่จะแบบว่า ดึงเข้าหาตัว
ใช่
หรือเปิดจากล่างขึ้นบนลงบนลงล่างเพราะพื้นที่มันน้อยแบบเนี้ย
เนี่ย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 เปิดมาติดนี่เลย
อ่า ใช่ไหมพื้นที่มันน้อย
นึกไหมฮะ ใช่ครับปึ๊บติดโซนนี้เลย
เออใช้มุ้งจีบ
ก็เนี่ย ครับแค่พื้นที่น้อยก็ตรงนี้เหมาะเลยครับ
เออ
ครับผมนี่
เออแล้วแล้วก็เหมือนเดิมเนี่ย
แล้วมันหายตัวได้ด้วย
เออนี่ไงแวบ
แงบนะ
หายไปไหนวะ อ่าไหนกลับมาสิกลับมาสิ แวบอ่ะกลับมาแล้วอ่ะเนี่ยอันไหนเนี่ยหายตัวไปสิหายตัวไปสิแวบอันเนี่ย
เอาเลยเอาเลยพี่เดี๋ยวมัน
ไม่ของเราแข็งแรง
พูดเล่นพูดเล่น
ของเราแข็งแรง
แข็งแรงพี่แข็งแรง
เออคุณ
ทนทาน
คุณจะเปิดไปกี่ทีก็ได้นะครับ
จริงๆทนทานเปิดแรงได้เพราะว่ามันเป็นของพี่แล้วไงตอนนี้
อ่า อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเนี่ย ไม่น่าใจร้อน
น่าใจแล้ว
อ่าโอเคแล้วเนี่ยดีนะเนี่ยเออผมชอบนะ
เดี๋ยวก่อน ครับ
เออมันแน่นหนาดีว่ะนี่เนี่ยเอาจริงนะพิเศษชอบมากๆเลยนะคือเนี่ยพอล็อกล็อกเข้ามาแม่เหล็กอ่ะ
แต่ ไม่ รู้สึกรู้สึกหนึบมือ
เฮ้ยเออหนึบมือว่ะ
อ่า
เออดีว่ะเออชอบชอบ
เอ้ย
เออชอบชอบ
มันหนีบมัน อันนั้นหนีบมือไม่ใช่หนึบมือพี่เนี่ย
จังหวะมันได้ต้องเอา
อ๋อโอเคโอเค
จังหวะได้ต้องเอาจังหวะ
อันนี้ตัดลงใช่ไหม
โอ้ตกใจลมมันแรง
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
อันนี้ตกใจ เออโอเคโอเคสวยงามสวยงาม
ครับ โอเค <laughs> ชอบท่ามากเลยมีท่าประจำตัวด้วย